มนะครับ ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ password กดเข้าสู่ระบบนะครับ กดตกลง ทีนี้นะครับให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ สาม ขีดขวาบนนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่ารายงานโปรโมชั่น ANTTOKEN นะครับ ให้พี่ๆทุกคนกดเข้าไปตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรายงานขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าตอนนี้นะครับเรามีเหรียญ Ant ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ นี่คือวิธีการที่เราจะเข้าเช็คดูนะครับว่าตอนนี้รหัสของเราแต่ละรหัสมี Ant ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อว่าจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับผม